นวด
ฮะ
ไม่ชอบนวด อย่างนี้มันสบายแล้วก็
ผ่อนคลาย
เวลาอาการก็ให้คุณหมอ
อ๋อ
ใช่
มาให้เออเขาจะมา
มานวดกับผมโอกาสเส้นเลือดตีบกับแตกในสมองรับรองไม่เกิด
เออ
อ่า
เส้นเลือดเช็คให้ทุกอย่างพังผืดเอาออกให้
อืม อ่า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 
ไม่ได้ทำแต่เส้นเด้
เราก็แก่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรนิดหน่อยมันก็เข้า
ถ้านวดแบบนี้ ความดันจะไม่เกิดเลยไม่ค่อยจะเกิดเลยครับถ้าตราบใดที่เลือดไหลเวียนสะดวกเนี่ยความดันจะไม่เกิดครับ
อ่าอ่าอ่า
ทำงานถูกนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็เข้าเส้นอีกแล้วอ้าว
อ๋ออ่าใช่ใช่
เนาะอายุมากแล้วมันหลวมอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นปั๊บก็โทรนวด ไม่ยอมปล่อยถ้าปล่อยแล้วยุ่ง
อืม อืม
เดี๋ยวเอาออกยาก
อืมอืม
เป็นหมอประจำตัวเลยทีนี้
ใช่
ดีจังเลย
ถ้าไอ้หมอ
ครอบครัวนี้มาหมดทั้งพี่ทั้งน้อง
หมอเส้นไม่ได้หมอที่รักษาไอ้พวก
เจ้าของร้านทอง
มา
กินยาฉีดยา
อืมอืม
บ้านไผ่นี่เหรออยู่
อะไร
ครับครับอยู่บ้านไผ่
ไม่ต้องกินยา
อ๋อ
ร้านทองขอนแก่นน้องชายก็มา
แต่ดีแต่ดีค่ะอยู่คือมารักษาอย่างเงี้ยดีกว่าไปโรงพยาบาล
ไม่กิน
ใช่
หาหมอ
ยา เอาแต่ยาให้เรากินมันกินไม่ได้กินกัดกระเพาะยากระดูก
เนาะ ใช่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  ก็เหมือนอ้อยอะพอปวดก็คือไปหาหมอก็คือขาหมอคลายเส้น
ใช่ ใช่
มันคลายเส้นมันก็แค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็
มันทำให้เส้นอ่อนเฉยๆครับมันไม่ได้ทำให้เส้นเข้าที่เด้
ใช่ใช่ ใช่
มันไม่
อ่า
มันไม่มันไม่อยู่ที่เดิมอ่ะ
อันนี้ทำเส้นให้เข้าที่
ค่ะ
ใช่
ส่วนของร่างกายต้องอยู่ที่เก่ามันครับ
อ่า อ้อยเคยนวด
หนูยังตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนมีหมอพ่อหมออะนะพ่อหมออยู่กาฬสินธุ์
อ่า
เขาบอกไม่กลัวเหรออายุ
แต่ตอนเนี้ยแกแก่แล้วแกมาแกอยู่วัดแล้วแกก็เลยไม่ได้ไปกรุงเทพ
หน่อยไหน
เขาบอกว่าแกอายุมากแล้วแกยังนวดเหรอฉันไม่
เดินหน่อย เนื้อเน็ก
เน้น
กลัวนะฉันนวดได้
ว่าได้เดิน
ให้แกนวด
อืม
ที่เดินกินไม่นอน
ไม่ใช่นวดแก้เมื่อยแก้อะไรนวดเส้น
ใช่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 
หน้าตาเจ้าเกี้ยงเกี้ยงเลย
นวดเส้น
หน้าตา
กรุงเทพอีกดู
ถ้าขาลงสะโพกลงนี่โอ้
จะไปกลัวอะไร แกไม่ได้บีบซีซัว
เข่ากับ สะบัก
อืม
เส้นไหนไม่เป็นแกก็ไม่บีบ ไม่กลัวหรอก
ไม่ค่อยเป็นอะไร
ลุกนั่งเลย หันหลังมา
ไม่เยอะไม่เยอะ
ยายจะมาอีกเมื่อไหร่
ดูก็แล้ว ว่าจะอยากมา
ก่อน อีกสัก อาทิตย์หน้า
ไม่เป็นไร
เหยียบ
รอ
โอ้เก่งไงตา
รอหน้าแดง
ผักสิบ่หมดบ่ซั่นก็เดี๋ยวจะตัดแล้วจะโทรมาเอาเด้อ
แกน
บ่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 
มาเอาบรอกโคลีให้ยายเด้อมื้อหน้าเด้อ
บอยัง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 เป็นหยัง
อย่าคิดนำ อย่าห่วง
มาเมื่อใดกับเมื่อนั้นแหละ
อยากให้กินว่า
เออเจอกันได้
เดี๋ยวมันสิเหลือแต่แหนงแหละ
เจอก็ได้มาเจอ ขอบคุณค่ะ
แหนงก็ช่าง บ่เอาอย่าไปห่วง
มันจะเกิดแหนงนั่นแหละ
บรอกโคลีกับแหนงวันนั้นน่ะอร่อย
นำ แกมีอะไรแกก็ตัด
อร่อยบ่แหนงมัน
ใช่ขอบคุณค่ะ
ให้แบ่งให้กินด้วย
อ
เนาะ
กัน
มันได้ไม่ค่อยเยอะ
ืม
ครับ
แขนงมันก็ออกดอกเลยเนี่ย
อ๋อ
บักแตงอ่ะนะคิดทอดแต่บักแตงเจ้า
นี่ เออ
แตงกวา
แซ่บ
มาเลยครับ
เรียบร้อย
ไป
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะแม่จ่ายตังค์
เรียบร้อยแล้วครับ
มาจากหนองคายเนาะไปเอาอ่ะ
สบายเลยใช่ไหม
ค่ะสบายค่ะ
ออกไปก็ไปหากินเขาแรงตัว
กุญแจรถ
ของผมครับ
อ๋อน่าจะให้เขาไปได้แล้ว
เออ
วันนี้เราได้มาที่บ้านหมอแดงนะครับที่บ้านไผ่นะ <laughs> ขับรถจากกทมกันมาเลยนะครับเนี่ย
ยาย500ไหม
อ้าวเหรอของแม่500เหรอ
เอาไปยังหลายแท้
500เด้อ500เด้อ
เฮ้ย
กระดูกเข้าเสียนเด้อ
เฮ้ย
ไอ้ออก
นั่นแหละอีก200ถูกแล้วแม่
200
แบ่งให้ใส่น้ำเนี้ย
เออบ่ว่าหรอก
ซื้อเลขกับก็ถือเนาะ
รับรองว่าต้องให้แท้อยู่แล้ว
เดี๋ยวมาเอาผักไปกิน
เจอก็เอาอย่าคิดน้ำ
ห่วยว่าคิดน้ำยังไง
บ่ค่ะไปเด้อหานี่กลับไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกๆคน
สวัสดีครับไม่สวัสดีครับ
มาจากบ้านเด้
เส้นเลือดก่อน
เส้นเลือดขอด
เส้นทุกนิ้วมันจะมารวมอยู่จุดนี้เลย ก่อนจะลงนิ้ว
ยังไปแล้วก็ไปทานเนาะ
ทานตอนกลางวันตอนมาที่ ทานที่วัดเลย โอ้วัดใจจับใจโตมโหฬารนะ
งานบวชนะ
ค่ะ
บวชกี่คน
ออกแล้วครับ
ออกแล้วเห็นไหม นิดเดียวออกแล้ว
ทำเส้นอย่าไปทำนาน ทำนานมันระบม
ลุงไม่นวดแล้วจะเสียใจ
มาถึงแล้วลอง
ชุดก่อนเป็นอะไรเฮ้ยที่นวดฮะ
เออ
ฮะ
ไล่
อันนี้ไหลไหล
ไรดีแล้วปะ
ดีขึ้นนะครับ แต่ มันปวดนานๆที่หนึ่งครับ
มันเกิดจากเรานอนตะแคงถ้าไม่นอนตะแคงมันจะไม่เกิด
เพิ่มตัวหน่อยครับนอนตะแคง
ไม่นอนตะแคงมันนอนไม่หลับเลย
ครับฝึกเอาครับ
แล้วไง
เพราะว่าเราแก่ตัวมาแขนมันรับน้ำหนักมากพอรับน้ำหนักเส้นก็ยึดไม่อยู่แล้วก็ไปเลย
เจ็บมากครับที่มาเนี่ย
ครับ
ตั้งใจมาหาคุณหมอเลยตรง
ครับครับ
พอน้องบอกก็เลยรีบมาเลย
ครับครับมาเลยครับ
ตื่นตั้งแต่ตี 3เมื่อคืน
มานวดนี่รับรอง
ใช่ครับ
รักษา โอกาสเป็นเส้นเลือดตีบในสมองน้อยที่สุดนอกจากเราจะไปกินเหล้าเมายาเนี่ย
แล้วผมนวดนี่จะหนุ่มขึ้นไหม
โอ้ถ้านวด
ไม่แน่นะมัน
ผมเอาผมก่อนเด้อ
สีสันขึ้นมา
ต้องเอาตัวเองก่อนค่อยแจกคนอื่น
แค่จับลุงก็จะรู้
เป็นโรคที่เป็นคนที่กลัวหมอนวด
ครับอันนี้เป็นไม่ใช่หมอนวดครับเป็นหมอ คิดเส้นรักษา พวกนวดต้องกำปล่อยกำปล่อยเนี่ย
คือตอนนั้นผมมาเรียนรามพุ่นตรงเพื่อนเป็นสมุบัญชีผมก็เรียนก็ไปสอบ พอไปหาหมอนวดพอเข้าห้องปั๊บเขาจะนวดผมผมวิ่งออกจากห้องเลยเพื่อนจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมกลัวหมอนวด
ครับ
<laughs> ตลกหน่อยนะนี่แต่ว่าจริง
ครับผม
แต่มาเจอหมอแดงวันนี้เราโชคดีครับ
ครับ
อยากให้เพื่อนๆที่มีอาการต่างๆมาหาคุณหมอได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่อำเภอบ้านไผ่
ครับ มาเลยครับ ยินดีต้อนรับ ขอให้มาถึง
เดี๋ยวเสร็จงานบวชแล้วคุณกรณ์คุณอะไรเขาก็จะมา
อ๋อครับ
น้องพระอาจารย์มาจากไหนไม่รู้พระอาจารย์
ครับ
คิวเต็มคือ พรุ่งนี้เขาก็เริ่มงานแต่เช้า
โอ้
วันมะรืนใช่ไหมว่า
โชคดีนะครับ วันนี้เรามาที่บ้านหมอแดงแล้ว
ก่อนมาไหมนี่
คุณหมอ
โอ้ไม่ได้มา
ใจดีด้วยครับ สนุกสนานดีครับ อย่าลืมนะครับ มาที่บ้านหมอแดงมาที่ อำเภอบ้านไผ่ใครก็รู้จักหมอแดงครับ
เจ๊เขาเนี่ยมาหาพ่อปู่เนี่ย20 กว่าปีละ